แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 12 ตุลาคม 2567 นะคะ คลิปนี้ เรารวบรวมกำลังใจที่จะส่งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยกันนะคะสำหรับการรอคอยเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งล่าสุดได้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แต่ที่แน่ๆ คลิปนี้เป็นการรวบรวมกำลังใจจากสสในสภาที่มีการพูดถึงเอ่ยถึงผลักดัน เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ให้รัฐบาลเห็นใจพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่ทอดทิ้งชาวนานะคะ ไปรับชมรับฟังบางช่วงบางตอนที่แอดได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังในวันหยุดนี้นะคะ
มาถึงวันนี้ผมพูดเรื่องเดียวท่านประธานครับวันนี้ทั้งวันขอใช้เวลา5 นาทีครับ ก็คืองบ ส่งเสริมการผลิตของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา ในอดีตที่ผ่านมานี่ชาวนาได้เงินเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับ 3.7 ล้านล้านนี่ ก็คือไร่ละ 1,000 บาท ที่เขาทำนาอยู่ ท่านประธานชาวนาในภาคอีสานบ้านผมเนี่ย ทำนาปีก็มีแต่หนี้กับสัง ทำนาปลังก็มีแต่สังกับหนี้ ท้ายที่สุดก็มีหนี้ตลอด แต่ปีนี้เนี่ย ก็ฟังดูผมเองยังสับสนอยู่ครับข้อมูลยังไม่แม่น ว่ารัฐบาลจะส่งเสริมไปให้ไร่ละพันไม่เกิน20ไร่เท่าเดิมหรือ ไม่ให้ ก็ยังไม่ชัดแต่ ผมอยากขึ้นมาทวงแทนชาวนาเพราะผมเป็นผู้แทนในเขตเลือกตั้งผมส่วนใหญ่เป็นชาวนาครับ ชาวนาพวกนี้ไม่ได้ใช่ว่าเขาไม่ได้เสียภาษีในวงเงิน 3.7 ล้านล้านนะครับเขาเข้าเซเว่นเขาเข้าตลาดเขาเข้าร้านค้าเขาก็เสียภาษีเขาอาจจะไม่ได้เสียภาษีหลายปีเหมือนพวกเราที่มีค่าตอบแทนเดือนหนึ่งเป็นแสน เขาลำบากครับ ปุ๋ยคนละครึ่งนี่ผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ขอให้เป็นโครงการ เผื่อเลือก แต่อะไรละพันนี่ผมว่าวันนี้กับเศรษฐกิจแบบนี้ต้องให้เขาครับ โดยเฉพาะพี่น้องจากภาคเหนือเชียงราย บ้านท่านประธานไล่ลงมาพะเยาลำปาง นะครับเพชรบูรณ์สุโขทัยละทมที่ผู้อภิปรายไปน้ำท่วม ต้องชดเชยให้เขา แต่สิ่งหนึ่งต้องให้เขาไร่ละพันแล้วจะบวกอะไรก็บวกไป แล้วก็ให้พี่น้องทั้งประเทศด้วย เขาควรจะได้รับเงินสายตรงบ้างท่านประธานผมดูงบทั้งหมดเปิดมา 3-4 เล่มเนี่ย มีอยู่2อย่างเองที่เขาจะไล่ออนไลน์เลยคือสายตรงนี่ก็คืองบกระตุ้นเศรษฐกิจคนละ 10,000 บาท ที่จะแจกให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนในปลายเดือนนี้แหละครับ แล้วกับผู้พิการแล้วก็จะแจกไปเรื่อยที่คนลงทะเบียนไว้30 กว่าล้านและผมเชื่อแน่ว่าอีก10 กว่าล้านที่เขารออยู่ที่เขาไม่ลงทะเบียนให้มันได้50 กว่าล้านนั้นเขารอว่ารัฐบาลเนี่ยจะได้ให้จริงหรือเปล่า กับคนกลุ่มนี้แต่ผมเชื่อว่าวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมด้วยครม.ชุดนี้ คงจะดำเนินการเร็วขึ้นเพราะรัฐบาลที่แล้วก็เตรียมการเร็วอยู่แล้วครับแต่มันก็สะดุดนู่นสะดุดนี่ ฉะนั้นผมมาเรียกร้องแทนเขาเนี่ยเป็นการลดต้นทุนให้เขาเนี่ยอีกก้อนหนึ่งครับท่านประธานครับ ไม่ได้มากหรอกครับ พี่น้องเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมนะครับนี่ผมพูดถึงกรมส่งเสริมนะครับ 4.68 ล้านครัวเรือน ไม่ได้มากมายนะครับแต่มันมีคุณค่า สำหรับเขา เมื่อวานเนี่ย ผมพูดเงิน100 เดียว แต่ละวันนี่ที่เขาจะหามาได้นี่แต่ละครอบครัวเนี่ย มันหาได้ยากมากครับท่านประธานครับ มันหาได้ยากมาก ที่เขาจะมาใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้ถ้าเขาได้ไปเหมือนเดิมก็คือไร่ละ1,000ครอบครัวหนึ่งไม่เกิน 20,000 ก็คือ20 ไร่เนี่ย ก็จะนำความสุขมาให้เขาครับ ผมยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าหมวดไหนมาตราไหน ที่มีเงินตรงไปให้เขา เงินอื่นก็ส่วนใหญ่ก็ที่ผมกราบเรียนเลยท่านประธานเลยครับท่านประธานก็คงจะเห็นด้วยกับผมอยู่หรอกครับเพราะท่านประธานเองก็มาจากพี่น้องชาวไร่ชาวนาเรามาจากเขาเรียกผู้แทนบ้านนอกผู้แทนมาจากคนยากคนจนตัวผู้แทนเองก็จนไม่ใช่จนแต่คนเลือก เขาเดือดร้อน เราก็เป็นความลำบากใจเราลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ย เห็นความเป็นอยู่เขากับภาวะเศรษฐกิจขนาดนี้ ฉะนั้นผมก็อยากฝากไปยังกรมส่งเสริม ให้รีบหาเงินนะครับผมไม่สามารถจะดูในรายละเอียดได้แล้วไม่ทราบว่ากรรมาธิการเนี่ยได้พูดคุยกัน บ้างหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ากรรมาธิการหลายท่านนะครับที่ผมดูแล้วหน้าตาดำๆแหล่ๆมาจากบ้านนอกเช่นคุณพัฒนาสัพพโสอย่างเนี้ย คงจะเข้าใจพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรเห็นเมื่อวานคุยเรื่องโพยางคำอยู่ concept บอกว่า เกษตรผลิต พาณิชย์ขาย เกษตรผลิตก็คือชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรตะกี้พี่ธีรชัย ก็พูดถึงไร่อ้อยนี่วันนี้วัดนั่งใกล้ผมมาจากขอนแก่นก็บอกพี่บ้านผมก็จนมาก ผู้แทนขอนแก่น เรามาจากพี่น้องที่ลำบากทั้งนั้นฉะนั้นผมฝากเถอะครับวิงวอนเถอะครับ ไอ้ 3.77 ล้านเนี่ยมันเป็นเงินที่ภาษีชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรเขามีส่วนในการเสียด้วยแต่เขาอาจจะไม่ได้เสียทางตรงหรือเสียทางอ้อม วันนี้รีบ หาโอกาสคืนไปให้เขาเป็นการซับน้ำตาเหมือนกับน้ำท่วมในภาคเหนือแต่ภาคอีสานแล้ง มันก็ไม่ต่างกับน้ำท่วม ผมเห็นด้วยครับถึงแม้กระทรวงเกษตรมีงบอยู่ 50,000 กว่าล้านเอาเป็นตัวเลขกลมๆ 60,000 ล้านอาจจะมีงบกลางมาสนับสนุนอีกแต่ขอให้เขาคืนไหมนะครับ ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนครับขอบพระคุณครับท่านประธานนะ
ครับ
เรื่องที่2ครับเรื่องข้าวปัจจุบันข้าวก็ราคาไม่ดีครับราคาประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทซึ่งกระทบต่อการที่ การส่งออกนะครับ ปัจจุบันก็มีเรื่องของค่าเงินแข็งนะครับทำให้ราคาของประเทศไทยเนี่ยไปสู้กับประเทศอื่นได้ยากทำให้ข้าวเนี่ยค้างสต็อกในประเทศไทยเป็นอย่างมาก และยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องที่ประเทศอินเดียนะครับเมื่อประมาณปี เดือนกรกฎาคม 2566 นะครับทางประเทศอินเดียถือเป็น ผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่นะครับได้ชะลอการส่งออกข้าวนะครับแต่ปัจจุบันมีข่าวว่าจะกลับมาส่งออกภายในปลายปี 2567 นี้นะครับซึ่งหาก2ปัจจัยนี้มาพร้อมกันนะครับผมเชื่อว่าการส่งออกข้าวของไทยเนี่ยจะกระทบเป็นอย่างมาก จึงฝากผ่านท่านประธานไปยังแบงก์ชาติช่วยหามาตรการ ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ถึงกระทรวงพาณิชย์หามาตรการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูนตันติวณิชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 9 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกอำเภอสิรินธรเฉพาะตำบลโนนก่อพรรคไทยสร้างไทยดิฉันในนามของพรรคไทยสร้างไทยและเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอุบลราชธานีขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคุณครูและนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ท่านประธานคะดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานค่ะชีวิตคนเราสำคัญยิ่งคือลมหายใจต่อลมหายใจให้ชาวนาไทยค่ะเป็นที่ทราบกันว่าต้นทุนการผลิตข้าวเปลือกจากการทำนาของพี่น้องชาวนามีต้นทุนที่สูงมากแทบจะขาดทุนต้นทุนการปลูกข้าวลองหาค่าเช่าที่ดินค่าปุ๋ยค่าจ้างรถไถค่าหว่านหรือค่าปักดำค่ายาฆ่าแมลงกำจัดวัชพืชค่าสูบน้ำเข้านาค่าสูบน้ำออกจากนาค่าจ้างรถเก็บเกี่ยวชาวนาของดิฉันจะมีกำไรหรือขาดทุนก็ต้องอดทนทำนาต่อไปค่ะเพราะบรรพบุรุษมีอาชีพทำนาสืบสานต่อกันมาไม่ทำนาก็ไม่ได้ค่ะต้องทำนาจะได้มีข้าวกินตลอดปีไม่ต้องไปซื้อข้าวสารราคาแพงจากพ่อค้านะคะท่านประธานคะแปลกมากค่ะแปลกแต่จริงข้าวเปลือกราคาถูกแต่ข้าวสารราคาแพงข้าวเปลือก100กิโลกรัมได้ข้าวสารแค่40กิโลกรัมข้าวเต็มเมล็ดคิดเป็น 40% ข้าวหักได้ 15% ที่เหลือได้รำและแกลบอีก 45% ชาวนาทำนาจะลดลงเรื่อยๆค่ะสักวันหนึ่งประเทศไทยของเราจะต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศมาเลี้ยงคนไทยเพราะมีต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆทางแก้ไขระยะสั้นนะคะโครงการเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทปีที่ผ่านมา 2566/2567 รัฐบาลได้สนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าววงเงิน 56,000 ล้านบาทให้แก่เกษตรกรชาวนาที่ปลูกข้าว 4.68 ล้านครอบครัวทั้งประเทศรายละไม่เกิน 20 ไร่สูงสุด 20,000 บาทผ่านธนาคารธกส.เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรของโครงการเดือนตุลาคมเดือนนี้ค่ะชาวนาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวแล้วค่ะท่านประธานชาวนาฝากถึงรัฐบาลค่ะชาวนาขอค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทคืนมาชาวนาขอค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทคืนมาพี่น้องชาวนาทั้งประเทศกำลังรอฟังการช่วยเหลือราคาข้าวรอความหวังสุดท้ายจากรัฐบาลช่วยต่อลมหายใจให้ชาวนาด้วยค่ะท่านประธานขอขอบคุณท่านประธานค่ะ